มีใครรู้ป่ะ
นะครับพี่ต้า
ลื่นขึ้นจัดเลยเอพีขึ้น100เลยอ่ะ
เออจริงนะเออคนออกไปอะเอเอพีแม่งเพิ่มมาแบบ30อะ20 30อะ
เรื่องเกิดจากอะไรวะ เข้าครับเข้าเกมอยู่เข้าเกมอยู่เดี๋ยวผมนั่งดูน้องอยู่
พี่ทูตื่นยังเนี่ย เฮ้ยพี่ทู
หายนะ
อะไรนะ
ไม่หาย
ถ้ามีตาแหนมในวงไฟนะกูว่าได้เลยอะ
นอนนี่นอน
เอาหน่อยเว้ยเอาหน่อยเว้ยน้องเอาหน่อยเว้ยเอาหน่อยเว้ยน้อง
เสียงพี่ต๊อดจากไหนวะ เฮ้ยเหมือนได้ยินเสียงพี่ต๊อด
เสียงสวรรค์นะเมื่อกี้
ระยะปิดเงาจริง
เงาจริงเลยเหรอเหลี่ยม
ใช่
เออมาปิดเงาด้วยเหมือนกัน
ไอเหลี่ยมยังไงก็เว้นพี่ไว้คนนึงนะหัวพี่อ่ะ
พี่เหลี่ยมไม่ต้องเข้าชนเลยพี่เหลี่ยมแบบอยู่หลังๆเลย
อยู่หลังบ้านเลย เอาง่ายตัวไหนหลุดมาหลังบ้านอ่ะเจอกู1-1ไม่มีใครไหว
เฮ้ยอะหนึ่งอะไรนะ
พี่เหลี่ยมเอาอีกแล้วนะเขาเล่นเป็นทีมเลย
ไม่กู1-1เลยใครหลุดมาวัดเดี่ยวเดิมพันอ่ะ
วิธีว่าแบบวิธีเขาแทงเรา
อีโก้ตลอดไอ้เหี้ย
บีที
เหลือใครแล้วมั้งเนี่ยกูว่า
อีโก้ตลอดไอ้เหี้ย
กูขอนะไอ้
อีเซนต์น่ะหนองฟานนะ
เหี้ยมึงแบบเห็นภาพตอนซ้อมแล้วแบบตอนหม่งท้ายบ้านแบบไอ้เหี้ย
ไอ้หลุยให้กูออกเกมให้เลยก็ได้นะ
ออกเลยไปเชิญ
16 M ปิวนะ16 M ปิวนะออกดีออกดี
โปอย่าโปอย่าโปอย่าโป
โอเคกูเกือบได้
เรื่องเกิดจากอะไรอ่ะมีใครรู้บ้างอ่ะในสอง
ไม่สนหรอก
ไอ้เหี้ย
เล่นได้ยังครับเนี่ย
ตอนซ้อมเมื่อไหร่พวกแม่ง
เมื่อไหร่คนดูมันจะออกไปสักทีอะครับ
มันออก
เอ้ยตาวาเลนว่ะตาวาเลนว่ะ
มันออกหมดแล้วแต่คอมพวกมึงกากเองไอ้เหี้ย
กากเองว่านะ เท่าเดิมเท่าไฟเลยนะ70 80ปกติ
กูว่าคอมกูก็ไม่ได้กากทำไมกูยังเห็นคน
ใครคอมไม่ไหวเอาเลขบัญชีมา
คอมกากอย่าเห่า บายโป้ได้ปะ
มีใครวัดข้อมูลกูป่ะเนี่ยนะ
เอาดีวัดมึงวัดก้าวัดกับพี่
เขาเอ้ยเขาจะให้ไฟยังเขารอเหรอหรือว่า
ไฟเอ็มสนามบิน
ได้เลยวะ
เซิร์ฟสี่เข้าไม่ได้วะ
ถามสภาเดี๋ยวได้ยัง
สภาครับ เอายังครับ
น้องพี่ทำมาเพื่อตีไดมอนด์เฮดเลยนะ
สภาเอายังครับสภา
พูดตรงๆเลย
ได้ยังครับได้ยังครับ
เดี๋ยวพี่ต้าไปบอกเดี๋ยวพี่ต้าไปบอกครับ
ได้ครับ
ตาดูพี่ต้า
รถอ่ะ
ไอพีอยู่ไหนวะ
เขาบอกว่าไม่ลงไฟหรอ
เขาบอกว่าเดี๋ยวสภาจะพิมพ์ว่าเริ่มนะ
ขึ้นไม่ได้
ลงลง
ลงดิขึ้นได้
ขึ้นไม่ได้ขึ้นไม่ได้ขึ้นไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้หรอ
ลงลงเลย
ลงเลยลงแล้วลงเลยลงแล้วลงแล้ว
เหี้ยไข่ลง
มาดิลงมาดิไม่พี่ต้าบอกให้เล่นเลยพี่ต้าบอกให้เล่นเลย
พี่ต้าบอกให้เล่น
เดี๋ยวเขาจะประกาศเริ่มนะ
ซ้อมมันมากอ้าวซ้อมกันแล้วเหรอน้องมันเพิ่งเข้า
เริ่มละ
มาไม่ต้องบับนะไม่ต้องบับนะเล่นปกติได้ชิวๆ
โฟกัสโฟกัส
ไปเล่นกลางไฟไอ้เซตชนหน้าเซตชนหน้าขึ้นไปดิ
ไปดิขึ้น
พี่เสียอยู่ไหนพี่เสียมานี่มานี่มานี่
รีวออะไรกันให้เป็นด้วยนะ
พี่เห็นผมนะ
เล่นเหมือนซ้อมไม่ต้องรีบลงไม้ไอ้โป้ถึงไม้อันโป้ไม่ต้องรีบลงไม้ไม่ต้องรีบลงไม้
ไม่วอในวอนะ
อย่าถอยได้ปะดันไปหน่อยดิดันไปหน่อยดิอย่าถอยดิ
เออเก่าหน่อยเก่าหน่อย
เกาหน่อยเกาหน่อย
ในวอลไม่ต้องตะโกนพี่คอชิวๆนะ
พี่เสียอยู่ผมนี่ตรงนี้ตรงนี้
แพ้รับนะแพ้รับ
ไอ้เซตหลังอะมึงแผ่รับกันดีๆนะแบบว่ารอรับตัวทะลุมารอกระทืบแม่งเลย
ไอ้เรวัยเล่นไม้ได้ป่ะ
แพ้กว่านี้หน่อยแพ้กว่านี้หน่อยข้างหลัง
ลืมไอ้เหี้ย
กลางหน่อยข้างหลังข้างหน้า
มารอรับมารอรับนะมารอรับนะไม่ได้เราจะดันไปเหรอ
ไม่รอตรงกลางเนี่ยรอตรงกลางเนี่ย
รอดิรอ
เฮ้ยมันวนซ้ายมันวนซ้ายมันวนซ้าย
รับ รอเออมันจะบูชนชนดิชนดิชนดิด้านหน้าชนอุ้มกลับมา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 หน่อยกลางไฟอุ้มกลับมากลางไฟอุ้มกลับมา
อุ้ยมันจะฟรี
ไอ้อุ้มเพื่อนหน่อยมึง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 อุ้มเพื่อนหน่อย
อุ้มสลับกลับมาอุ้มสลับกลับมาสลับมันตายอุ้มกลับมาคืนแล้วคืนแล้วเล่นดีๆเล่นดีๆเอากันหน่อยเอากลับมาเอากลับมาเอามากลับเอากลับมาหลังบ้านเร็วๆชุบหน่อยชุบเร็ว
ๆแล้วเล่นดีๆเล่น
ไหนกันไหนกันไหนกันไหน
เชียบอสเชียบอสไอ้เชียบอส
ไอ้แบ่งคน
ไอ้เชียโง่
เคยลุยเคยลุย
ไอ้ควายเอ้ย
เซตทะลุไปหน่อยหาเซตทะลุไปเอาศพเพื่อนหน่อยเซตหาเซตทะลุไปเอาศพเพื่อนหน่อย
ตามมาหลังบ้านมันกับกูหน่อย
ตามไปหลังบ้านมาหน่อยตามไปหลังบ้านมาหน่อยไปเล่นหลังบ้านมาหน่อย
หลังบ้านมันเยอะหลังบ้านมันเยอะหลังบ้าน
ตรงกลางต้องไหวนะตรงกลาง
ตรงกลางไปเติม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 กลางอย่า
เติมกลางเติมกลางหน่อย ใจสี่เลยตรงกลางมันตายเยอะจังเลย
กลับมาเล่นด้วยกันหน่อยมึงกลับมาเล่นด้วยกันหน่อย
ดีมันตายเยอะ
ตรงกลางด้วยกันกลับมา
กลับมาเล่นตรงกลางตรงกลาง
มึงฟัง
หลังบ้านมาคนเดียวเปลี่ยนมานี่หลังบ้านเปลี่ยนมีดหน่อย
เล่นด้วยกันกลับมาเล่นด้วยกัน
หลังบ้านเปลี่ยนมีดมึงกลับไปเล่นตรงกลางกลับไปเล่นตรงกลาง
อะเอาไว้กินหนม
บ้านมา
เบอร์เลยเบอร์เลยสวย
เอาไว้กินหนม
ไหวไหวบ้านเราไหวไปเล่นบ้านมันบ้านเราคืนแล้วไปเล่นบ้านมัน
มาบ้านมันมาบ้านมัน
ไปบ้านมันบ้านเราคืนแล้ว
อย่าแย่อย่าแย่
ไปบ้านมันไปบ้านมันคืนแล้วมึงคืนแน่ไปบ้านมัน
ไว้ไปช่วยเพื่อนไปช่วยเพื่อนไปช่วยเพื่อนฟังกูไปช่วยเพื่อน
กลางไฟชุบเพื่อนหน่อยชุบเพื่อนหน่อยแล้วมาบ้านมันมาบ้านมัน
เฮ้ยอย่าแยกไป
มาบ้านมันมาบ้านมันเฮ้ยมาบ้านมัน
แยกไปอย่าแยกไปเยอะอย่าแยกไปเยอะ
เล่นอย่าเล่นอย่าแย่ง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 เล่นรวมกันไว้รวมกันไว้ก่อน
ไปตบขวาไปไปวะ
ค่อยๆไหลขึ้นมาค่อยๆไหลขึ้นมาค่อยๆไหลขึ้นมา
มาขวานะ
แลกไปเลย
สองตัวทะลุไอ้เอาไอ้ตามหน่อยคนเดียวเออสวย
ตามตาย
เฮ้ย
ตัดหน่อย
หลังสอนหลังสอนมึงเคียงหน้ามานะเดี๋ยวกูเอาให้
ทิ้งบ้านเราได้ไหมเพื่อเราตายเยอะนะต้องทิ้งบ้านเรานะเว้ยหลุยฟังกูทิ้งบ้าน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 
ดันไปดิ
ขวารอคุยไร
ทิ้งทุกอย่างไปบ้านมันไม่ฟังกู
ตายกูว่ามันได้
ทิ้งทุกอย่างมาบ้านมัน
มันทิ้งทุกอย่างมาบ้านมันทิ้งทุกอย่างมาบ้านมัน
แลกบ้านแลกบ้าน
มาบ้านมัน
ไปบ้านมัน
อย่าเพิ่งชุบอย่าเพิ่งชุบเคนดี
แลกบ้านแลกบ้านฟังกูไม่เนี่ยแลกบ้านแลกบ้านฟังกูไม่เนี่ยเฮ้ยหมาอย่ายัดดิโง่
ๆเล่นมีดเล่นมีดเล่นมีดลง
อย่ายัดมา
คือแล้วคือแล้ว
มาเพื่อนหน่อยมาเพื่อนหน่อยมาเพื่อนหน่อย
ขึ้นมาดันขึ้นมา
ฟังบ้านมันบ้านมันรีบ้านมันรีใจเย็นใจเย็นบ้านเรารีบ้านเราบ้านเรารีบ้านเรา
เพื่อนก่อนอย่าห่วงวัดอย่าห่วงวัด
เฮ้ยชุบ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 
กักสวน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 
เฮ้ยมึงรีบรีมึงรีบรีเดี๋ยวมันกลับมามึงรีบรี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 รีรีบรีรี
มันกลับสู่บ้านมันเลย บ้านมัน
เอ้ยเกิดแล้วเข้าวอด้วย
มันกลับมาเยอะมันกลับมาเยอะมันกลับมาเยอะรีบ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 รี
ลีเอาเพื่อนขึ้นมาเพื่อนขึ้นมาเรากลับดีก็เตะไม่เลี่ยม
ผมเพิ่งตื่น
ฝั่งกูเข้าวอได้เยอะกว่าบวกเยอะกว่าบวกเยอะกว่า
เฮ้ยมันกลับมามึงสวนนี่มึงสวนข้ามนี่มึงสวนไปเล่นตรงกลางมึงกลับสู่บ้านมัน
มาตรงรถมันมาตรงรถมันกูไม่ตรงรถมันไม่ได้ตรงรถ
มึงกลับสู่บ้านมันรวมเล่นตรงกลางรวมเล่นอย่าเพิ่งจะรวมไว้ เปลี่ยนไม้เปลี่ยนไม้เล่นตรงกลางหน่อยเปลี่ยนไม้เล่นตรงกลางหน่อยอย่าแย่งเล่นอย่าแย่งเล่นเอาศพกลับมาหน่อยเอาศพกลับมาหน่อยอย่าแย่งเล่นเอาศพกลับมาเอาศพกลับมาชุบมันหน่อยกูชุบชุบเอาศพกลับบ้านมาเอาศพกลับบ้านมาเอาศพกลับบ้านเอาศพกลับบ้านคืนแล้วคืนแล้วกลับบ้านมันมึงคืนแล้วมึงกลับบ้านมัน
มึงมาที่หลังบ้านหลังบ้าน
กลับหลังบ้านมันกลับหลังบ้านมัน
เป็นไม่ได้เป็นไม่ได้
เปลี่ยนมีดหลังบ้านมันเปลี่ยนมีดหลังบ้านมัน
มีดเป็นมีดพี่เหลี่ยมเป็นมีดเป็นมีด
ต่อฟานเลยนะ
เปลี่ยนมีดเปลี่ยนมีดเปลี่ยนมีดเปลี่ยนหน่อยไฟแรกคืนนะไฟแรกคืนขอแค่เปลี่ยนมีดเล่นมึงฟังกูเปลี่ยนมีดเล่นเปลี่ยนมีดเล่นมัน
คือแน่เพื่อน
แล้ว
เปลี่ยนมีดเล่นมัน
เหลี่ยมซ้ายมือเหลี่ยมเห็นซ้ายมือป่ะ
เฮ้ยฟังกูฟังกูแพ้เล่นด้วยกันแพ้เล่นด้วยกันไวแพ้เล่นด้วยกันไวมึงเปลี่ยนมีดเล่นด้วยกันมึงไหวนะมึงไหว
ตามกูมาตามมามามากูมา
เปลี่ยนมีดเปลี่ยนมีดเปลี่ยนมีด
เป็นมีดเป็นมีดคือแล้ว
เป็นมีดเป็นมีดมึงคืนแล้วเป็นมีด
มีตัวมันลงเห็นป่ะ
บอกไง
ไข่วะเรา
ไอ้ที่แก่หนีดิที่แก่ที่แก่หนีดิที่แก่ไอ้จ่อ
เฮ้ยไอ้เหี้ยใครมันไม่ชุบเพื่อนหรือวะไอ้สัตว์เลย
ไหวเปล่าไหวเปล่า
ชุบแล้วชุบ
บัฟอย่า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 
เฮ้ยมึงเบรกไอ้เหลี่ยมหน่อยดิ
มีเราล้าอย่าแยกอย่าแยกมีเราล้าอย่าแยกอย่าแยกตอนนี้แยก
ไว้ไม่ได้
มีดหมดเปลี่ยนมีดให้หมดอย่าถือไม้ฟังกูอย่าถือไม้เปลี่ยนมีดให้หมด
เฮ้ยทางนี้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 
มาเติม
ตายหมดเลยตายหมดเลย ไม่อย่านัวอย่านัวฟังกูคืนแล้วเข้าวอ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 คืนแล้วคืนแล้วเพื่อนคืนแล้วคืนแล้วคืนแล้ว
เอ้ยเอา
เฮ้ยเอาศพมาอย่าไปเล่นอย่างนั้นเอาศพมาศพมาศพมา
ดึงศพดึงศพดึงศพ
เข้าวอเข้าวอเข้าวอ
เราซ้อมมาแก๊งอะไรอะครับ
กูวิ่งมากูวิ่งมากู
ดึงศพ
มึงเห็นไหม
ดูแก๊งอื่นเขาเล่นกันโคตรสนุกไอ้เหี้ยแก๊งกูดิ
มึงรออะไรมึงเปลี่ยนมีดให้หมดจีซีเปลี่ยนมีดให้หมดไอ้เหี้ยมันหมดแล้ว
เปลี่ยนมีดเปลี่ยนมีดสวย
ไหวเปล่าไอ้น้องไอ้น้องไหวเปล่าไหวเปล่าไอ้น้อง
อย่าบัฟเอาเข้าไหวได้อย่าได้
มันไหวเปล่าวะไหวเปล่าไอ้สัส
ไหวไอ้น้องไอ้น้อง
ไอ้ตั้มไอ้ตั้มตั้มตั้มนี่หว่าไอ้ตั้ม
เพื่อนหน่อยเพื่อนหน่อย
ไปเลยเลยเลยใครตั้มมึงเอามาดิมึงเอาดิอย่าด่านะอย่าด่านะอย่าด่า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 
เกิดอะไรขึ้นวะ
ไอ้มันเอาแก่ไหวเปล่าไอ้มันเอาแก่ไอ้มันเอาแก่ไม่มีน้ำไอ้มันเอาแก่ไม่มีน้ำไหวเปล่าไอ้มันเอาเฮ้ยโดนฝ่าแล้วตากอากาศ
ทำเสียงคนดีแล้วเสียง
ไอ้เหี้ยมันเอา
เพื่อนเราซ้อมกับใครอะครับ แก๊งลี่เหรอแก๊งลี่เหรอเบอร์ไหนวะเบอร์3ป่ะ ไหนวะมันบอกผมว่าอะไรวะ สนามบินล่างเวอร์3อ๋อเซิร์ฟ4ยัดแม่กูไปเข้าเซิร์ฟ3
เงียบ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 เฮ้ยเพื่อนเพื่อนรู้เรื่องปะ
ได้แต่อย่าบัฟนะเว้ย
ไม่ไม่รู้เรื่องไม่จะตอบพร้อมกัน
มันดิกลับมาดูแก๊งเราดิ
ฮัลโหลเพื่อนเดี๋ยวเราลี้ภัยดีกว่าเดี๋ยวเราหนีก่อนเพื่อนเดี๋ยวเราหนีก่อนเพื่อนเดี๋ยวเราหนีก่อนเดี๋ยวตำรวจมาอย่าไปบอกใครอย่าไปบอกใครว่าตำรวจมา
เงียบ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 หวานไหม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 
มันอะไรค่อยๆเราต้องเด็กเพื่อนด้วยเวลา
อย่าไปบอกใครมาออกออกออกมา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 
เอาดิเอาดิพอแล้วพอแล้วพอแล้วจัด
มา
เจ้าหนูเสียเจ้าหนูเสียลิ้นมา
เล่นดีเก่งแก๊งมันเล่นดี เอาง่ายๆแก๊งหญิงมาขอซ้อมเราไม่ซ้อมนะ
แต่เกือบพลาดอยู่นะไอ้เหี้ยมึงต้องเอาให้มันขี่ไปเลยนะเว้ยไอ้เหี้ยไอ้คน
ไหลไปใส่น้ำเลยกู
skill play มันเก่งด้วยแหละตอนนี้
หูห้ามดับนะ
หาแทง GC fight 2ว่ะเขาบอก
บนอาคารอ่ะกลับมา
โอ้ยลงทุนจัดเลยพี่
รู้กันไม่
เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่หรือมึงบอกเพื่อนจะด่ากูมึงด่าไอ้ที่เด็กบอสมึงด่าพังกันดิเว้ย
ไอเด็กบอสโดนด่าพังเลยไอ้เหี้ย
เลยอย่ามีคำหยาบเลยมึงเน้นกวนตีนหน่อยดิอย่าเอาฟิลตายครับ
แก๊งอื่นเขายังเล่นกันได้เลยแบบเอ้ยตายตาย
ถูกถูกถูกไอ้พอพูดถูก
ไม่งั้นเรา
ไม่เป็นไรหรอกไม่เป็นไรหรอก
วอร์มเครื่องวอร์มเครื่อง
วอร์มเครื่องเย็ดแม่มีสับด้วยนะ วอร์มเครื่องเฉยๆเขาว่า
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เครื่องให้เด็กวอร์มเครื่อง
รอรับก่อนได้
แพ้หมดทั้งเมืองอะตอนนี้ เอ้ยมึงหาพูด
เนี่ยตอนนี้ไปเติมก่อนได้
ไปเลเบลไปรวมเลเบล
ไปเซ็ตก่อนได้ไหมก่อนกูเหลือ20ตัวพอวะ
เลเวลไหนอ่ะ
ฟังกูรวมเลเบลทะเลทรายรวมเลเบลทะเลทรายรวม
ไปก่อนก็ได้เดี๋ยวผมรอพี่ใจ
เอาเล่นแบบนี้อีกสี่ไฟสี่ไฟ
มึงต้องแพ้กันแบบนี้ถูกแล้วมึงใจเย็นๆนะมึงประมาทไม่ได้นะมึงมีข้อผิดพลาดเหมือนกันนะมึงอย่าประมาทนะ
เมื่อกี้เราต้นไฟเราล้มไวจัดเลยเฮียโดนหิ้วไป
ขอเสริมหน่อยดิ
คนล้มคนล้ม
เพื่อนล่วง
โอ้โห มึงดูแก๊งเราซ้อมดิตายกันหมดอีกแล้ว
ฟังไอ้เนี่ย
มึงซ้อมกันจริงปะเนี่ย
เอาตั้มไปกักตรงรูอ่ะ2-3 ศพอ่ะมันเอามาหมดเลยนะเว้ยแล้วมันปิดยากเว้ยตรงนั้นอ่ะกูว่าเอาไปกักที่อื่นเถอะ